กล้อง 360 องศานะคะล้ออัลลอย M นะคะ ขนาด 22 นิ้วค่ะ บรรจุสัมภาระได้ถึง 580 ลิตร เบาะหนังแท้นะคะ ที่ให้สัมผัสนุ่มสบายนะคะ สวัสดีค่ะ เชลซีนะคะ BMW Product Genius จาก Barcelona Motor นะคะ วันนี้นะคะซีก็จะมาอยู่กับเจ้าตัวนี้นะคะ X6 นะคะ xDrive 40i M Sport นะคะ Pre LCI นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ โดดเด่นด้วยตัวกระจังหน้านะคะ Kidney Grille ที่มาพร้อมกับ Iconic Grille นะคะ และมี Active Air Stream นะคะ พร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ มองรอบคันเลย อีกทั้งนะคะยังมีในส่วนของไฟ LED นะคะที่เป็นแบบ Laser Light นะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ Auto High Beam ด้วยค่ะ และเจ้าตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับล้ออัลลอย M นะคะ ขนาด 22 นิ้วค่ะ มาด้วยคาลิปเปอร์เบรกนะคะ สีน้ำเงินเป็นเบรกแบบ M Sport นะคะ และยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมีในส่วนของตัวประตูนะคะที่สามารถคล้องมือเปิดด้วย Comfort Access ได้นะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของประตูนะคะ เราก็จะเป็นแบบ Soft Close แบบนี้นะคะ นิ่มสบายหูค่ะ สำหรับตอนท้ายของเรานะคะ ก็จะมีการออกแบบนะคะ เป็นเส้นแนวขวางนะคะ เพื่อให้ดูกว้างแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ มีตัว ducktail นะคะ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ สามารถบรรจุสัมภาระได้ถึง 580 ลิตรด้วยกันนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะสำหรับปิดสัมภาระตอนท้ายนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ คนอื่นจะมาดูสัมภาระของเรานะคะ ในส่วนของภายในนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยตกแต่ง M Sport นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Cruise Control นะคะ ที่มาพร้อมกับระบบ Active Cruise Control นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเกียร์ Paddle Shift นะคะ ที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยที่พวงมาลัยนะคะ ในหน้าจอตัวนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Gadget Control นะคะ ให้เราสามารถที่จะใช้สัญญาณมือนะคะ ในการเปิดปิดเสียงนะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของแก้วนะคะ ที่สามารถที่จะอุ่นร้อนเย็นได้นะคะ สามารถที่จะเปิดปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ เลือกร้อนหรือเย็นก็ได้นะคะ และยังมีในส่วนของคอนโซลนะคะ หัวเกียร์แล้วก็ปุ่ม Engine Start Stop นะคะ และ iDrive ที่ตกแต่งด้วยผลึกแก้วนะคะ Carve Clarify นะคะ และยังมีในส่วนนะคะของตัว Ambient Light ตัวนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นสีภายในนะคะของตัวรถลูกค้าสามารถเลือกได้หลายสีนะคะ และยังตกแต่งด้วยตัว Kevlar นะคะที่คอนโซลแบบนี้เลยค่ะ สำหรับตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังแท้นะคะ ที่ให้สัมผัสนุ่มสบายนะคะ และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ สามารถที่จะปรับเบาะนะคะ จากผู้ขับขี่ได้นะคะ แบบนี้เลย และตัวนี้นะคะยังมีในส่วนของ Panoramic Sunroof นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเปิดรับลมแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ยังให้ความรู้สึกนะคะที่กว้างสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ก็มีพื้นที่ที่กว้างนะคะ นั่งสบาย ถึงแม้ว่าซีเนี่ยจะสูงถึง 174 เซนติเมตรนะคะ ก็ยังไม่รู้สึกอึดอัดกับด้านช่วงหัวเลยนะคะ และตัวแอร์นะคะยังเป็นการปรับอัตโนมัติทั้ง 4 โซนนะคะ ก็คือแยกหน้าหลังเลย และยังมีในส่วนของลำโพงนะคะ Harman Kardon นะคะ ที่เพิ่มสุนทรียภาพในการฟังเพลงมากยิ่งขึ้นนะคะ และตัวนี้นะคะจะมีด้านหลังนะคะ จะมีสายชาร์จ Type C ให้นะคะ ทั้ง 2 ที่นั่งเลยนะคะ และมีในส่วนของตัวนี้นะคะ จะเป็นสามารถใส่ accessory เพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่น ตัวสำหรับจับ iPad นะคะ เวลาที่เราจะใช้งาน iPad นะคะ เราก็สามารถที่จะวางลงล็อกแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีสายชาร์จ Type C นะคะ แล้วก็นำมาเสียบกับ iPad ของเราได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจทดลองขับเจ้าตัว X6 คันนี้นะคะ ก็สามารถไปได้ที่ BMW Barcelona Motor ทุกสาขาเลยนะคะ และสำหรับคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นรุ่นไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ